วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกมลโสภาสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายธีรพุทธคานทอง หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นางรัชนีกรพบบุญ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับนักเรียนผู้ปกครอง ในกิจกรรมเกษตรอุบลรวมใจ ช่วยน้องสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านดงนา ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับบ้านดงนาห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากอำเภอศรีเมืองใหม่ หกสิบห้า กิโลเมตร มีเขตบริการ หนึ่ง หมู่บ้าน ได้แก่บ้านดงนา มีประชากร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน ประชากร ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน เป็นชาย สองร้อยเก้าสิบสาม คน เป็นหญิง สองร้อยสามสิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ประมง ทำสวน รับจ้าง รายได้เฉลี่ยประมาณครัวเรือนละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อปี โรงเรียนบ้านดงนาตั้งขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยนายอำเภอศรีเมืองใหม่ คือนายสยามศักดิ์เสริมสุข และแต่งตั้งนายประจวบโทจันทร์ เป็นครูใหญ่ โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ มีนักเรียน สิบเก้า คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดงนาเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป หก ข้อมูลปัจจุบัน นักเรียนโรงเรียนบ้านดงนา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน นายกมลโสภัสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่ากิจกรรมเกษตรอุบลรวมใจ ช่วยน้องสู้ภัยโควิด สิบเก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในถิ่นทุรกันดาร พร้อมกันนี้ได้ร่วมประชุมวิเคราะห์พื้นที่คน สินค้าเพื่อวางแผนพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับคณะครูเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่และลงพื้นที่สำรวจข้อมูล หาแนวทางการพัฒนาการส่งเสริมการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้ปกครองในพื้นที่ เช่น การส่งเสริมการปลูกไม้ผลริมโขง การส่งเสริมการปลูกพืชตระกูลถั่ว และส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจมูลค่าสูงควบคู่กับการดำเนินงาน ภายใต้โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านต่อไป
คน ท่านก็ได้สิบสองคนท่านได้คะแนนสูงสุดนะครับเขาได้โหวตให้เป็นประธานสภา ท่าน นั่ง